เนี่ย เซเว่นอัพ
แล้ว
ไหนเหมือนรูปรีไซเคิลเนาะ
บทที่ 2 หนูชอบดีแล้ว
เอ้า ใครได้ฉีดวัคซีนเลย เอาใส่เซเว่นอัพมันฉีดวัคซีนเนาะ
ไหน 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 ไหน
เออ แล้วของข้า โอเค เจอนั่นไง
2 1 3 3 3 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6
เขย่ามันทำไมให้มันระเบิด ท่องสูตรคูณ
20 2 1 22 2 24
3 1 3 3 2 6 3 1 9 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 3 10 31 33 32 36 4 1 4 4 2 8 4 3 12
เดี๋ยวมันก็กู้หรอก
4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4 11 40 41 44 42 48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 15 5 6 5 7 35 5 8 40 5 9 15 5 15 5 11 5 15 5 6 4 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 41 6 9 54 6 10 เป็น 60 6 11 เป็น 66 6 12 เป็น 72 7 1 7 7 2 20 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 3 7 41 7 7 7 72 84 มาท่องสูตรคูณกัน มาท่องสูตรคูณกัน ท่องแต่สูตรคูณ ทุกวันจะเรียนเลขเก่ง มาท่องสูตรคูณกัน มาท่องสูตรคูณกัน ท่องแต่สูตรคูณ ทุกวันจะเรียนเลขเก่ง เอา 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 7 8 8 11 88 82 96
อ้าว
อ้าวแล้วครูไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า เอ้ยครูไอ้ครูมันเขย่า อุ้ยครูขวดแข็งเป๊ะเลย
เดี๋ยวมันระเบิดตุ้ม
ไม่ใช่ระเบิดเพราะเป็นระเบิดนะมันระเบิดเพราะนี่
ผู้ของยายเปิดแป๊บซี่ทีเดียวฟองใหญ่เลย ฟองพุ่งระเบิด
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 86 9 5 75 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 9 10 90 91 9 12 100
ไม่ต้องรู้เลขวิ่ง10 12 20 12 20
13 30
14 40 45
14 40 15
50 16 60 17 70 18 80 19 90
9 90 10 11 100 11 110 11 120
11 111
เนี่ยพอเขย่าหลายทีแล้วเปิดฝาพอกินมันจะไม่ซ่า จริง
มันสายแล้วครูสามหนักเลยอะ
สูตรคูณกัน มาท่องสูตรคูณกัน มาสูตรคูณ มาท่องสูตรคูณกัน มาสูตรคูณกัน มาสูตรคูณกันเรียนเก่ง
อ้าว
สูตรคูณน่ะมีตั้งแต่แม่หนึ่ง มีตั้งแต่แม่สองถึงแม่25
12มันก็มี25ก็อยู่
เอาละค่ะ สูตรคูณนะคะเราใช้ได้ตลอดใช่ไหมคะ แม้กระทั่งว่าเราเรียนเรื่องเวลา ก็ยังมีได้ท่องสูตรคูณแม่5ใช่ไหมคะอ่ะ
ห้า
เมื่อวาน
ห้า
เราเรียนเรื่องอะไรคะ การ นับเวลาแบบ
นาทีนาฬิกาและนาที
แบบเป็นนาทีเป็นนาฬิกาและเป็นนาทีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะคะ นักเรียนต้องแยกสมองนิดนึง อย่าสับสนระหว่างเข็มสั้นกับเข็มยาว เข็มสั้นจะบอกชั่วโมง บอกนาฬิกา
เข็มยาวกระบอกนาที
เข็มยาวก็บอกนาทีนะคะ อย่าสับสนนะ
ยายหนูสอน
ตั้งสตินิดนึงก่อนสตาร์ทโชเดะโชเดะ
ยายหนูสอนตั้งนานแล้วค่ะ
ครูผมแบบผมไม่ ตรงที่เขายืนอ่ะ
ดูนะคะ พ่อล้างรถ พ่อล้างรถนะคะพ่อเริ่มล้างรถนะคะเวลา8นาฬิกาตรงนะคะ
เตรียมเตรียมออกมาจาก
เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยออกมาจากใครเนี่ย
ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบ
ครูก็งงว่าเพลงมาจากไหน
คุณครูเปิดทางเอาไว้
เมื่อกี้ครูว่าครูปิดแล้วนี่ ดูนะคะ
สับสนเลยว่าเพลงมาจากไหน
พ่อเริ่มล้างรถเวลา8นาฬิกาตรง
โอ้ตกใจหมดเลย
เสร็จนะคะเวลา10นาฬิกาตรงนะคะเข็มสั้นเคลื่อนไป2ช่องใหญ่ ดังนั้นระยะเวลาที่พ่อใช้ล้างรถคือ2ชั่วโมงนะคะ2ชั่วโมงเพราะว่าเข็มสั้นเป็นไงคะ เข็มสั้นเลื่อนไป2ช่องใหญ่นะคะ เดี๋ยวครูเอา pointer แป๊บนึง
อันนี้ใช้มือก็ได้นะ คุณครูครับครูถามว่าอันนี้คุณครูใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่
มาดูค่ะแม่ทำงานบ้านค่ะ แม่เริ่มทำงานบ้านนะคะ8นาฬิกา
เสร็จ
8นาฬิกานะคะเข็มสั้นชี้เลข8เข็มยาวชี้เลข12คือเวลา8นาฬิกาตรงนะคะ คุณแม่ทำงานบ้านเสร็จเวลา
11
11นาฬิกานะคะเข็มสั้นชี้เลข11เข็มยาวชี้เลข12คือ11นาฬิกาตรงนะคะ
2
เข็มสั้นเคลื่อนไป3ช่องใหญ่
ช่องใหญ่ก็
ดังนั้น
เหลือก็อยู่ที่ช่วงที่สอง
ระยะเวลาที่แม่ใช้ทำงานบ้านคือ3ชั่วโมงนั่นเองนะคะ3ชั่วโมง
3 ชั่วโมงคือ3 ชั่วโมง เดี๋ยวทางนี้
ครอบครัวของคุณค่ะเดินทางไปบ้านยายต่างจังหวัดใช้เวลา11ชั่วโมงนะขอโทษใช้เวลา4ชั่วโมง4ชั่วโมงนะคะครอบครัวของคุณ จะถึงบ้านยายเวลาใด
เริ่มเดินทาง
อ้าว กลับมาก่อนขุนกลับมาก่อน อ้าว
คุณครู
รบกวนผู้ปกครองปิดไมค์หน่อยนะคะ
คุณครูครับ ผมคุณครูว่าหนูทำเสร็จตั้งนานแล้วค่ะ
บ้านไหนยังไม่ปิดไมค์เอ่ย
อุ่นปิดไมค์หน่อยอบอุ่น
อบอุ่นปิดไมค์หน่อยนะคะ
ห้องน้ำค่ะ
เชิญค่ะ ดูนะคะบ้านขุนเดินทางไปบ้านยายไปต่างจังหวัดนะคะ ใช้เวลา4ชั่วโมงนะคะ4ชั่วโมงใช้เวลา4ชั่วโมง จาก7นะคะ ไป8 1ชั่วโมง8ไป9 2ชั่วโมง9ไป10 3ชั่วโมง10ไป11ครบ4ชั่วโมงนะคะครบ4ชั่วโมง
11 ชั่วโมง
ฉะนั้น ขุนจะถึงบ้านยายเวลา 11 นาฬิกานะคะถ้าขุนไปตอนกลางวันก็จะถึงบ้านยายเวลา
3
11 นาฬิกาแต่ถ้าขุนไปตอนกลางคืนก็จะถึงบ้านยายเวลา 23 นาฬิกา
ก็
นะ
ตอนนั้นก็ 4
แต่ส่วนใหญ่คนเดินทางมักเดินทางเวลากลางวันเนาะ
ใช่
สะดวกนะคะ
ยายผมไปที่สระบุรีเดินทางตอนเช้าไปจนไปถึงตอนมืดเลย
มาดูต่อค่ะ
ใช่เกือบ
แม่ของใบบัวตั้งเวลาอบน่องไก่ไว้30นาที แม่จะอบน่องไก่เสร็จเวลาใดนะคะ30นาทีให้ดูเข็มยาวเป็นหลักนะคะเข็มยาวเป็นหลักนับมาค่ะจากช่อง11นี้นะคะนับมานะคะเลื่อนมาทีละ5 5 10 15 20 25 30
5 นาที
ตรงนี้ได้30นาทีนะคะ ฉะนั้นแม่จะอบน่องไก่เสร็จ เวลาเดี๋ยวเข็มยาวมันเลื่อนมาตรงนี้เข็มสั้นก็ต้องเป็นไงคะ เลื่อนด้วยนะคะเข็มสั้นก็ต้องเลื่อนด้วย เข็มยาวเลื่อนเข็มสั้นก็ต้องเลื่อนด้วยนะคะแม่จะอบน่องไก่เสร็จเวลา 8:25 นาทีนะคะ
ก็เย็นแล้ว
หรือถ้าแม่อบตอนค่ำแม่ก็จะอบเสร็จเวลา 20:25 นาทีนั่นเองนะ
อันนี้ทำไงทำ
นี่คือการนับเวลา
แบบนั้นก็
เป็นชั่วโมงและเป็นนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดู แบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดพร้อมกัน
คุณครูคะต้องทำตามคุณครูเลยใช่ไหมคะ
ถ้าพี่หนูโทรไปตั้งแต่หน้าแรก
ไม่ต้องทำตามก็ได้ค่ะแต่ถ้าหนูอยากทำก็ไม่ผิดกฎหมายค่ะ คุณครูไม่พาตำรวจมาจับหนู <laughs> แต่ว่าครูอันนี้ครูไม่ได้บังคับให้ทำนะคะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ เดี๋ยวการบ้านมีต่างหาก คุณนักเรียนในห้องส่งนะคะขอความกรุณาอย่าเสียงดังค่ะ
ผมอ่านมันไม่อยู่ ผมไม่ได้เขียน
ดูข้อที่1ค่ะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนเรียนคณิตศาสตร์นะคะเรียนคณิตศาสตร์เริ่มเรียน9โมงเช้านะคะ9โมงตรงเลย เวลาสิ้นสุดเข็มยาวไปชี้ที่เลข10นะคะจาก9ไป10กี่ช่องคะ1ช่องฉะนั้นเรียนระยะเวลา1ชั่วโมง นะคะ หน้านี้ให้บอกเป็นชั่วโมงนะคะเติมระยะเวลาเป็นชั่วโมง
เดินทางไป ทะเล
ข้อที่2ค่ะเดินทางไปทะเลไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ออกเดินทางที่7นาฬิกานะคะ ไปสิ้นสุดที่เวลา11นาฬิกาตรงนะคะจาก7ไป11เอานับกี่ชั่วโมง
4
1 2 3 4 5ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
5 ชั่วโมง
5ชั่วโมง5ชั่วโมง ต่อไป ชมภาพยนตร์นะคะภาพยนตร์ ไปนั่งชมภาพยนตร์ในโรงหนังนะคะเริ่มชมที่เวลา10นาฬิกานะคะภาพยนตร์เริ่มเวลา12นาฬิกาตรงจาก10ไป11เป็น1ชั่วโมง11ไป12เป็นกี่ชั่วโมงคะ
3
2ชั่วโมง2ชั่วโมง
นี่คือ
เดี๋ยวข้อ2ตอบ4นะครูมืนขอโทษ1 2 3 4ครูมืน ข้อ2ตอบ4นะคะขอโทษด้วยค่ะ
เมื่อกี้หนูก็บอกเมื่อกี้หนูก็ตอบ4
ค่ะ I'm sorry ซออู่ซอดวง
No, I'm sorry.
ต่อไปนะคะข้อที่8นะคะข้อที่4ค่ะนอนค่ะนอนเข้านอนตอน2ทุ่ม
2 3
ตื่นตอนตี 5เอาอันนี้ตั้งใจนับชั่วโมงดีๆนะคะนับจากฝั่ง8ฝั่ง8นะคะแล้วก็วนไปหาฝั่งเลข5นะคะเอานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ ได้9ชั่วโมงนั่นเองนะคะ
ครูบอกว่า 4
แปลว่าใช้เวลานอนไป9ชั่วโมง
ครูบอกว่า4อ่ะ ใช่
ทีนี้ต่อไป มาดูนะคะการบอกระยะเวลาเป็นนาทีนะคะอันนี้ระยะเวลาเป็นนาที
มีกันบ้านเหรอ
เริ่มอาบน้ำ6โมงตรง6โมงตรงนะคะอันนี้ให้ดูเข็มยาวค่ะเข็มยาวจากเลข12ขยื่นมาที่เลข4ค่ะอันนี้นับช่องละ5นะคะเมื่อกี้เป็นชั่วโมงนับช่องละ1แต่พอเป็นนาทีนับช่องละ5เอา5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20เป็นเวลา20นาที
โอ้โห20 นาทีนานมาก
ครูอาบน้ำ3นาทีเสร็จ
ผมอาบน้ำ
วิ่งผ่านน้ำ
ผมอาบน้ำ10 นาที
แล้วอาบน้ำแค่1วิก็เสร็จค่ะ
ผมอาบน้ำแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
น้ำเย็นนะช่วงนี้ ต่อไปนะคะ
ผมคือต้อง ใช้น้ำอุ่น
อ่านหนังสือค่ะ เริ่มอ่านหนังสือ 7 นาฬิกาตรงนะคะ แล้วอ่านเข็มก็เป็นไงคะ วนเข็มนาฬิกาก็วนมาหมุนวนมาจนกระทั่งว่า เข็มยาวเนี่ยอยู่ที่เลขอะไรคะ เลข 10 เอานับค่ะช่องละ 5 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 อ้าว 50 นาที
โอ้ยนานมาก
อ่านหนังสือนานมาก
ก็เพราะว่าจะได้ฉลาด
ปกติ
ดูโทรศัพท์
ต่อไปค่ะ ดูโทรทัศน์เริ่มดูเวลา 9 นาฬิกาตรงนะคะ
ดูโทรศัพท์
เข็มนาฬิกาจะเป็นยังไงคะ
30กับครู30
เข็มนาฬิกาจะหมุนวนไปนะคะ ตามทิศทางลูกศรที่ครูชี้นะคะ
30 30กับครู30
เริ่มจาก 12 ตรงนะคะ
30 30
5 10 15 20 25 30 35 ถึงเลข 7 เป็นเวลา 35 นาทีค่ะ ออกกำลังกายเริ่มออกเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ไปออกเสร็จเวลา 17 นาฬิกานะคะ
5 30
ให้เป็นไงคะ อ่านเข็มนั่นยาวให้หมุนวนทวนขึ้นไปนะคะ เริ่มนับจาก 6 ค่ะ 5 10 15 20 25 30มาชนที่เข็มยาวชี้นี่เป็นเวลา
3
30 นาทีนั่นเองนะคะ
โอ้ครึ่งชั่วโมงเลย
ยากไหมเนี่ย
ไม่ยากมาก No, no, no.
No no
โอ้ยากเลย
ฮะ
การบ้าน
ไม่ยากครับผม
อ๋อไม่ยากนะคะ ไม่ยาก
เราทำอันนี้เลยนี่คือการบ้านใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าไม่ยากนะคะ วันนี้นะคะ จะให้การบ้านแต่ก่อนให้การบ้านนี่เป็นไงครูทำให้ดูก่อนข้อหนึ่งอันนี้นะคะ ให้นักเรียนบอกเวลาให้เขียนเข็มนะคะ เวลาเขียนลากเข็มให้ชัดเจน เข็มสั้นก็สั้น เข็มยาวก็ยาวนะคะ ข้อที่1เวลาเริ่มทำกิจกรรม เริ่มที่ ตรงนี้เอาเลข3นะคะ น่าจะเป็นกลางวันนะทำกิจกรรม 15 นาฬิกานะคะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงก็เพิ่มนะคะจาก 3 ไปเลข 4 นะคะ บอกแล้วว่าเข็มสั้นเลื่อนทีละ 1 ถ้าเข็มยาวไปทีละ 5 นะคะ วาดเข็มแบบนี้เลย
สั้น
เข็มสั้นชี้เลข 4 เข็มยาวชี้เลข 12 นะคะ เลื่อนไป 1 ชั่วโมง ให้เข็มสั้นมันสั้นนะลูก อย่าวาดเข็มเท่ากัน ถ้าวาดเข็มเท่ากันเนี่ย พัฒนศักดิ์เธอวาดเข็มสั้นทำไมไปถึงเลข 4 อย่างนั้นน่ะ วาดเข็มสั้นให้สั้นค่ะ
นี่ไงครูผมทำเสร็จแล้ว
วาดเข็มสั้นให้สั้นนะลูก ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาครูตรวจครูจะตรวจไม่ถูกว่าอันไหนเข็มสั้นอันไหนเข็มยาวนะคะ วาดเข็มสั้นให้ชัดเจน เข็มยาวให้ยาวนะคะ ข้อ 1ทำให้ดู ค่ะ
2 ชั่วโมงทำไม
ต่อไปมาดูนะคะ ข้อ 4
2
ข้อ 4 ครูทำให้ดูข้อ 4 ข้อ 4 เขาบอกว่าใช้เวลา 15 นาที ตอนนี้เริ่มทำกิจกรรมนะคะ เวลา 16:30 นาทีใช้เวลา 15 นาทีนะคะ 5 10 15 15 นะคะ เข็มยาวต้องอยู่ที่เลข 9 นะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 4 กับเลข 5 เพราะมันยังไม่ถึง5 นาฬิกา 17 นาฬิกานะคะ
เข็มยาวอยู่ที่เลขอะไรครับ
เลข 9 ค่ะ เข็มยาวอยู่ที่เลข 9
เข็มสั้น
เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 4 กับเลข 5 ค่ะ
เห็นเนี่ยแปะเดียว
อันนี้เป็นตัวอย่างการบ้านนะคะ
ยัง ครูสอนผมเลยอยากทำเลย
โอเค
ใช่ผมอยากทำเลย
ทำเป็นการบ้านเองได้ไหมคะ
ผมจะทำเลยครู
ได้ไหมเอ่ย
ผมจะทำเลย
อ้าว
2 ชั่วโมง
ถ้าทำเป็นการบ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ
ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ
โมง